ขยับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะคะ ตลาดนี้เสริมทัพไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีปล่อยผู้เล่นบางส่วนออกไปนี่มีการวางแผนถึงตลาดเดือนมกราคมกันแล้วนะคะ
ครับ
ว่าเตรียมที่จะคว้าตัวเอลเลียต แอนเดอร์สันจากฟอเรสต์มาเสริมทัพเป็นรายแรกค่ะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ วางแผนเสริมทัพในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมแล้วนะคะ โดยมีเป้าหมายหลักก็คือเอลเลียต แอนเดอร์สันกองกลางอนาคตไกลของ Nottingham Forest มาร่วมทีมเป็นรายแรก รูเบน อโมริม กุนซือของยูไนเต็ดได้รับการยืนยันว่าจะมีงบประมาณเพียงพอสำหรับเสริมทัพ และสโมสรตั้งเป้าดึงกองกลางเข้ามา สอง ราย เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมนะคะ แอนเดอร์สันในวัย ยี่สิบสอง ปีค่ะ ย้ายจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาสู่ฟอเรสต์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ ก่อนกลายเป็นกำลังสำคัญภายใต้การคุมทีมของนูโน่ เอสปริโตซันโต ลงสนามเกือบครบทุกนัดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นที่ผ่านมา ทำได้ สอง ประตูกับ หก แอสซิสต์ และมีบทบาทสำคัญ พาทีมคว้าตั๋วยุโรปค่ะ ผลงานที่โดดเด่นที่ทำให้เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่น่าจับตามองที่สุดในพรีเมียร์ลีกและเริ่มเบียดขึ้นมาในทีมชาติอังกฤษ ซึ่งยิ่งเพิ่มความน่าสนใจให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ โดยเซอร์จิม แรดคลิฟและทีมงานพร้อมสนับสนุนอโมริมในการปิดดีลครั้งนี้ อย่างไรก็ตามการเจรจาดึงตัวฟอเรสต์ นักเตะจากฟอเรสต์นะคะ ก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่าย ขณะที่คาร์ลอส บาเรบากองกลางไบรตันก็ยังคงเป็นเป้าหมายในฝันของอโมริม แต่โอกาสเซ็นสัญญาเดือนมกราคมถือว่าน้อยมากค่ะ ยูไนเต็ดจึงต้องพิจารณาความเป็นไปได้ทั้งหมดนะคะ โดยมีแอนเดอร์สันเป็นตัวเลือกหลักสำหรับการเสริมทัพเร่งด่วนในตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ค่ะ ก็เป็นอีกตำแหน่งกองกลางนะคะ โดยเฉพาะกลางรับที่แมนยูเองเนี่ยอยากจะได้เข้ามาเพิ่มเติม
ครับ อืม
เพราะว่าตอนนี้ที่ใช้งานได้ก็จะมีคาเซมิโร่แล้วก็อูกาเต้นะคะ แล้วก็ต้องจับตามองค่ะในตำแหน่งของคอบบี้เมนูด้วยก็มีข่าวมาก่อนหน้านี้ว่าถ้าหากว่าต้องแย่งชิงตำแหน่งของบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยตลาดเดือนมกราคมก็จะเป็นอีกหนึ่งตลาดเลยแหละที่เขาอาจจะมองถึงเรื่องของการย้ายทีมหรือยืมตัวออกไป
อืม ครับ ส่วนคนนี้เนี่ยปัจจุบัน ยี่สิบสอง ปีนะครับ น่าจับตามองแล้วก็ในทีมชาติอังกฤษ
เออ ใช่ค่ะ
สอง นัดในช่วงฟีฟ่าเดย์นี่ลงตัวจริงทั้งสองเกมนะครับทั้งในเกม
ได้ Man of the Match ด้วย
ที่เปิดบ้านชนะอันดอร่า สองศูนย์ แล้วก็ล่าสุดที่บุกถล่มเซอร์เบีย
ค่ะ
ยืนเคียงคู่กับเดแคนไรส์
อืม
และดูลงตัว อายุการใช้งานก็เหลือเยอะ
ค่ะ
ทีนี้ด้วยความที่ฟอเรสต์เนี่ยมีการเปลี่ยนกุนซือด้วยนะครับ จากนูโน่มาเป็นอาร์นสปอตเตโกครูเนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าจะมีโอกาสที่เจ้าตัวนี่โอ้จะย้ายออกจากทีมหรือเปล่านะ
ค่ะ
ด้วยฟอร์มแบบนี้อายุการใช้งานแบบนี้และเป็นนักเตะอังกฤษด้วยนะครับ จุดนี้น่าสนใจ
อืม